สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปนี้ผมก็พามาชมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราได้พาดูพื้นที่ สิบสาม ไร่ไปแล้วนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ต้องบอกว่าพื้นที่ สิบสาม ไร่แปลงนี้นะครับ มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ ต้นมงต้นไม้ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ไปหมดนะครับ แล้วเจ้าของที่เนี่ยก็มีการปลูกข้าวนะครับ ซึ่งทุกอย่างที่เขาได้ปลูกนะครับ ต้นไม้พืชผลทุกอย่างเขาได้ใช้เอามากินเอามาแจกจ่ายนะครับ ในบ่อน้ำพวกนี้นะครับ ก็จะมีปลา มีอะไรทุกอย่างนะครับ เขาก็เลี้ยงแล้วก็เอามากินนะครับ มาแจกจ่ายชาวบ้านนะครับ ก็ถือว่าผลผลิตทั้งหมดนะครับ เอามาใช้ได้หมดเลยนะครับ ได้กินได้ใช้ทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยว อี พี นี้นะครับ ผมจะพามาดูแปลงที่เขาซื้อเพิ่มนะครับ ก็คือด้านนี้เลยนะครับ เขาซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็ขุดบ่อนะครับ เพื่อเอาดินมาถมด้านนี้ แล้วก็ทำเป็นพื้นที่สำหรับเลี้ยงวัวนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาเดินชมเนาะว่าคอกวัวที่เขาทำนะครับ มีทั้งวัวมีทั้งควายนะครับ ก็ให้ดูกันว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ภายในทั้งหมดนี้นะครับ ก็ทำเป็นแบบนี้เนาะ ให้วัวเข้ามาอยู่นะครับ พื้นที่ในการให้อาหารนะครับ ดูสะอาดมากนะครับ ดูสะอาดนะครับ ทำดีมากเลยนะครับ ทำดีมากๆ ดูสะอาด แล้วก็บริเวณด้านนอกเนี่ยเขาทำเป็นสนามหญ้านะครับ ปล่อยวัวปล่อยควายให้เขาเอ่อกินเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าวัวควายเขาเป็นยังไง แลหุ่นนี่โอ้โหอ้วนมากนะครับ แล้วก็ดูเนียนดูสวย มีทั้งควาย มีทั้งควายเผือกนะครับ มีทั้งวัวนะครับ วัวเนี่ยเดิมเนี่ยเขาเลี้ยงเป็นวัวบราหมันนะครับ พวกสายพันธุ์อะไรพวกนี้ลูกค้าเขาก็เล่นสุดจริงๆนะครับ โอ้โหคอกวัวเขาเนี่ยนะฮะใครที่กำลังออกแบบคอกวัวอยู่เนี่ย ดูคลิปนี้แล้วน่าจะแบบออกแบบได้เลยนะครับ ทำตามแบบนี้ได้เลยเนาะ พื้นที่คอกวัว ลูกค้าเขาไปแล้วเขาแบบ พอเขาได้เลี้ยงนะครับ พอเขาได้ทำ เอ่อโคกหนองนาเนี่ย แล้วเขาชอบนะครับ พอเขาชอบเขาก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับ จากเดิมเนี่ยเขาเลี้ยงวัวแค่ สามสี่ ตัวมั้งครับ ปัจจุบันเนี่ยโห น่าจะเป็นสิบนะครับ ทั้งวัวทั้งควายนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่สำหรับ เอ่อ น่าจะเป็นพื้นที่สำหรับเอาไว้สำหรับพวกฉีดยาอะไรพวกนี้เนาะ ให้วัวเข้าไปทำการฉีดยา อันนี้ก็เป็นห้องพักนะครับ แนวแบบคาร์บอย นะครับ คาร์บอยวินเทจ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมลูกค้าสามารถทำได้ขนาดนี้นะครับ ลูกค้าเขาทำธุรกิจพวกรับเหมาก่อสร้าง built-in นะครับ ใครที่เคย เอ่อ เข้าห้างสรรพสินค้านะครับ พวกร้านอาหารร้านส้มตำเนี่ย เขาก็เข้าไปทำนะครับ แล้วก็ เอ่อ พวกมอเตอร์โชว์นะครับ งานมอเตอร์โชว์เนี่ยเวลาจัดบูธเนี่ย เขาก็ไปจัดบูธให้กับพวกแบรนด์ค่ายรถยนต์ต่างๆนะครับ ก็แล้วก็พวกพิพิธภัณฑ์นะครับต่างๆของราชหน่วยราชการเนี่ยเขาก็เข้าไปทำการ built-in ก่อสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่า เอ่อ เขาทำธุรกิจอะไรถึงได้มีเงินทำตรงนี้เนาะ แล้วเขาก็มีพวก เอ่อ ทำวัดขายค้าขายวัสดุก่อสร้างนะครับ พวกงานฮาร์ดแวร์นะครับ ก็เลยทำให้เขามีเงินนะครับ เขาก็เลย เอ่อ มาตั้งหลักสร้างฐานอยู่ที่มหาสารคามบ้านแฟนเขานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับพื้นที่เนี่ยรวมๆแล้วทั้งหมดประมาณ แปดสิบ ไร่นะครับ เขาก็ได้มาสร้างสร้างหลักปักฐานอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำบ้านสวนเกษตรนะครับ ไว้รองรับสำหรับตัวเขาเองนะครับ เพราะว่าเขาใกล้จะเกษียณอายุแล้วนะครับ เขาก็มองการไกลว่าถ้าเขาเกษียณแล้วเขาก็จะมากินมานอนอยู่ที่นี่เลยนะครับ อันนี้เราก็จะให้ชมพื้นที่นะครับที่ลูกค้าเลี้ยงวัวเนาะ อันนี้ก็เป็นโกดังนะครับ ไว้เก็บฟาง อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะครับสำหรับเก็บเครื่องมือการเกษตร นะครับ ทำไว้เป็นระเบียบดูการเรียงเครื่องมือ เรียงเรียบร้อยมากนะครับ โอ้ดูวัววิ่งครับ วิ่งเล่นกัน ดูหุ่น ดูควาย อ้วนเลย อันนี้น่าจะเป็นพื้นที่ให้สำหรับคนสวนที่นี่นะครับ ก็มีพื้นที่นะครับ มีครัว มีห้องน้ำนะครับ มีพื้นที่ทำกับข้าวให้กับคนสวนที่เฝ้าสวนอยู่ที่นี่ได้ เอ่อ ใช้พื้นที่บริเวณด้านนี้ เนี่ยครับ มีพื้นที่นั่งเล่นนะครับ แล้วทุกๆวันเขาก็จะทำความสะอาดแบบนี้ตลอด นะครับ นี่ลุงแร่นะครับ ที่ เอ่อ ได้เคยมาอยู่ด้วยกันนะครับ ตอนที่เริ่มทำขุดพื้นที่ สิบสาม ไร่นะครับ ณ ปัจจุบันเขาก็ยังมาคอยมาดูแลพื้นที่แปลงนี้อยู่ อันนี้ก็เป็นคอกควายนะครับ คอกควายคอกวัวครับ ก็จะเก็บ ขี้ควายขี้วัวพวกนี้นะครับ เอามาทำเป็นปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับเขาก็จะเก็บเข้ามาแล้วก็เอามาทำเป็นปุ๋ยหมัก เขาก็จะหมัก พอหมักเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอาไปใส่ต้นไม้นะครับ อย่างที่ผมบอกครับเขาทำเป็น เกษตรอินทรีย์จริงๆนะครับ ไม่ได้ใช้เคมีเข้ามา ยุ่งเลยนะครับ ให้ดูควายนะครับ ตัวใหญ่นะครับ สวยนะครับ เพราะว่าราคาหลายบาทนะครับ เป็นแสนนะครับ แล้วก็มีกี่ตัวไม่รู้นับเอานะครับ เยอะมากนะครับ หุ่นล่ำนะครับ เป็นควายเป็นวัวสายพันธุ์ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ใครที่รู้ราคาก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าถ้าหุ่นแบบนี้นะครับ ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ดูน่ารักนะครับ ดูน่ารักน่าเล่นนะครับ ถัดมานะครับจากบริเวณที่เป็นคอกวัวคอกควายนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลานนะครับ เป็นลานสำหรับ เป็นสนามหญ้านะครับ เวลานั่นเขาก็จะปล่อย วัวปล่อยควายนะครับ เข้ามาทางนี้เนาะ แล้วก็ปล่อยให้เขากินหญ้านะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำให้เขาสามารถกินน้ำได้ นะครับ กินน้ำได้เล่นน้ำได้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสนามหญ้า แล้วก็มีการทำรั้วรอบขอบชิดทั้งหมดเลยนะครับ ทำให้วัวควายเนี่ยพอนั่นเขาก็แค่ต้อนเข้ามาในล้าวตรงนี้ นะครับ พออยู่ในนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ปิดประตู เขาก็จะวิ่งเล่นแล้วก็หาอะไรกินอยู่ในนี้เนาะ แล้วก็มีแหล่งน้ำตรงนี้ไม่ได้ลึกมากนะครับ มันจะมีจุดที่ลึกจุดที่ตื้นนะครับ ก็ ขอบขอบเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้ลึกนะครับ ก็สามารถให้ควายนะครับ หรือวัวลงไปเล่นน้ำหรือกินน้ำตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเจ้าของที่เนี่ยเขาออกแบบได้แบบ ดีมากนะครับ ออกแบบได้ดีมากนะครับ วางโครงการไว้ดีมาก นะครับ จาก สิบสาม ไร่นะครับ ปัจจุบันปาไปแล้วประมาณ แปดสิบ ไร่นะครับ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อได้ทำนะครับ เมื่อได้เลี้ยงแล้วเกิดความชอบนะครับ เขาก็เลยต่อยอดนะครับ จากมีวัวแค่สามตัวนะครับ ก็เปลี่ยนมาเรื่อยนะครับ เปลี่ยนเป็นเป็นวัวสามตัวก็เปลี่ยนมาเป็นควายนะครับ เลี้ยงทั้งวัวทั้งควายเพิ่ม นะครับ ก็คลิปนี้ผมเอามาให้ได้ชมกันนะครับ เป็น อี พี ที่สองนะครับ เดี๋ยว อี พี ที่สามนะครับ จะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่าตรงนั้นเนี่ยนะครับ มีการก่อสร้างอะไรเพิ่มขึ้น นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ